ถอนหายใจ
เอามาครับมา
เป็นครั้ง
หลังแท่งนี้จะเป็นแท่ง The Final นะครับ แท่งนี้เบรกแนวนะครับ มองเห็นชัดเจนนะครับว่าเป็นแนวรับนะครับที่ โดนมา สองสาม รอบแล้วนะครับ แล้วก็เบรกลงไปนะครับ เบรกลงไปแต่ว่าเบรกด้วยความแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าห่างจากเส้น เอส สาม เอส ห้า เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นพี่อัยจะรอดูนะครับ หลังแท่งนี้จะเป็น Final ถ้าแท่งนี้นะครับกลับลงมาหานะครับ ลักษณะนี้นะครับ แท่งต่อไปนะครับพี่อัยจะกดเข้า The Sell Follow ตามนะครับ หลังแท่งนี้เป็น Final นะฮะ ได้ทั้งสวนทั้งตามนะครับ
เศรษฐกิจไม่ดี ค่าแรงภาษี
นี่นะครับแนวรับตรงนี้โดนหลายรอบนะครับ สามรอบแล้วก็เบรกนะครับ เบรกแล้วแท่งนี้เป็นเหมือนการ พักตัวนะฮะ
โลกมันวกวน
สวยงามครับพี่อัยกดเข้าออเดอร์ sell follow ตามนะครับ ในแท่ง The Final นะครับ มาดู นะฮะว่า เป็นยังไง
ลุกขึ้นสู้ต่อไป
ได้ทั้งส่วนทั้งตามนะครับ The Final นะฮะ
กลับมาถามใจตัวเองว่ายังมีแรงเหลือสักแค่ไหน คน
ไปแล้วนะครับ
ยังไม่สบาย
อืม
ท้อใจง่ายๆคงไม่ไหว
ลงมาลงมา
อดทน
เบรกพักตัวนะครับ มันมีแนวโน้มที่จะลงมาต่อนะฮะ
ของคนที่เรา
อันนี้ตามสูตรนะครับ แต่ตอนนี้ยัง ดุกดิกอยู่นะฮะ
เสียงโนรายังเอื้อนว่าให้ลุยต่อ
สวยงามนะครับ สอนแบบไหนเข้าแบบนั้นนะฮะ โอเค วินสวยๆนะครับ ลากันที่หนึ่งออเดอร์นะครับน้องครับ สวัสดีผม